สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน คศ 2025 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับ จัดมวยดีให้แฟนบอลมวยชมกันอีกแล้วครับท่านช่อง7สีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านในเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการกันเลยนะครับตามไปเลยครับ คู่ที่1ในรายการประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านทีมผ้าเบรกคอมแพคนะครับหรือพลันชัยหรือสอโชคมีชัยนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยที่อำเภอทุ่งสงนะครับโดยมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับดูแลการฟิตซ้อมและให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ ปีนี้อายุ15ปีน้ำหนักไปปล่อยที่50กิโลกรัมส่วนสูง168เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว40ไฟต์วันนี้เจอทางด้านมรกตดำสอเปรมบุตรหรือสิงห์ดำโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ นักชกจากจังหวัดระนองซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงปีนี้อายุ15ปีน้ำหนักไปปล่อยที่49กิโลกรัมส่วนสูง159เซนติเมตรนะครับผ่านการชกมวยมาแล้ว40ไฟต์ครับแล้วก็ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าววันนี้ชกกันในพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านทีมผ้าเบรกคอมแพคนะครับชั่งน้ำหนักได้102ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านมรกตดำสอเปรมบุตรนะครับชั่งน้ำหนักได้ 101.6 ขาดไป 0.4 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมรกตดำสอเปรมบุตรนะครับก็เป็นมวย เข่าในล็อกตีเหนียวแน่นและก็อาวุธหลากหลายแข็งแกร่งแข็งแรงหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมรกตดำสอเปรมบุตรนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับเห็นบอกว่า7ฟอร์มหลังนี่ไร้พ่ายนะครับล่าสุดก็ไปชนะคะแนนท้าชนเล็กผ่านทองยิมเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านมรกตดำสอเปรมบุตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านทีมผ้าเบรกคอมแพคกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องซ้ายหน้าดีตีนหลังคมอาวุธหนักแรงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านทีมผ้าเบรกคอมแพคนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทีมนะครับก็ไป แพ้คะแนนให้กับทางด้านมนพการสิทธิเพชรฉลูกันนะครับเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ที่ช่อง7สีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุด ของทางด้านทีมผ้าเบรกคอมแพคนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมยังชอบมวยสดมวยห้าวความมั่นอกมั่นใจสูงอาวุธหนักอาวุธแรงเข่าในเหนียวแน่นนะครับผมออกไปที่ทางด้านมรกตดำสอเปรมบุตรนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกัปตันวันของโอม MBK หรือสิทธิ์ออดน้อยหรือระนองสิทธิ์เสยลูกชายของระนองสิทธิ์เสยนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมย่านสายไหมนะครับโดยมีสามารถพยัคฆ์อรุณยิมสมรักคำสิงห์แล้วก็ก้องธรณีให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ 19 ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ 55 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 20 ไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินหรือนิพนธ์เล็กปอมงคลอินนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยปอมงคลอินที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับปีนี้อายุ 18 ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ 56 กิโลกรัมส่วนสูง 170 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 70 ไฟต์วันนี้ชกกันในพิกัด 113 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกัปตันวันของโอม MBK นะครับชั่งน้ำหนักได้ 113 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะครับชั่งน้ำหนักได้ 113.2 ลดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะน็อกบิ๊กบอสสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ที่ช่อง7สีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านกัปตันวันของโอม MBK กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยบู๊นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครบเครื่องหมัดศอกแรงยืนระยะมั่นคงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกัปตันวันของโอม MBK นะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไป ชนะคะแนนก้องมีชัยวอวันนิมิตเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านกัปตันวันของโอม MBK นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าดีเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงผมออกไปที่ทางด้านเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีก5ดาวไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอร์จผ้าเบรกคอมแพคหรือจอร์จพลันชัยหรือจอร์จคาราบาวนะครับเป็นนักชกลูกครึ่งพ่ออังกฤษแม่สุราษฎร์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ 20 ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ 61 กิโลกรัมส่วนสูง 171 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 80 ไฟต์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงที่จังหวัดศรีสะเกษปีนี้อายุ 18 ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ 60 กิโลกรัมส่วนสูง 175 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 30 กว่าไฟต์วันนี้ชกกันในพิกัด 125 ปอนด์เมื่อเช้านี้นะครับทางด้าน จอร์จผ้าเบรกคอมแพคชั่งน้ำหนักได้ 125.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับชั่งน้ำหนักได้ 124.8 ขาดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บและก็เป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีศอกคมศอกฟันดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนก้องโนวาบางแสนไฟขับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 268 ที่ช่อง7สีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านจอร์จผ้าเบรกคอมแพคกันบ้างนะครับสไตล์การชกของทางด้านจอร์จผ้าเบรกคอมแพคนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกครับอาวุธหลากหลายขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมเป็นมวยที่บู๊ดุดันขยันเดินขยันทำแข็งแกร่งยืนระยะมั่นคงต่อย6ยกยังสบายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจอร์จพลันชัยนะครับหรือจอร์จผ้าเบรกคอมแพคฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไป โชว์ฟอร์มไว้ชนะน็อกแสนวลิตเบนซ์พระราม2นะครับในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 268 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านจอร์จผ้าเบรกคอมแพคนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมออกไปที่ทางด้านจอร์จพลันชัยหรือจอร์จผ้าเบรกคอมแพคนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีก 5 ดาวไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์หรือเด่นศักดิ์บุรีรัมย์หรือสอเพชรอุดรหรือเด่นสยามสิทธิเสตูนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์โดยมีเจ๊หน่อยศักดิ์บุรีรัมย์และอาจารย์ฉลองศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์หรืออาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ 28 ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ 59 กิโลกรัมส่วนสูง 163 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว100 กว่าไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนหรือสอกาแฟมวยไทยหรือตรงเตยหรือปาทองหรือพัทรภูมิปอพีรพัฒน์นะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมย่านพระราม 3 โดยมีเสียแขก PK และก็เสียโจโจ้ PK ให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีพร้อมด้วยเสียสมานกาเมนให้การสนับสนุนปีนี้อายุ 22 ปีนะครับน้ำหนักไปปล่อยที่ 60 กิโลกรัมส่วนสูง 172 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว100 กว่าไฟชกกันในพิกัด 119 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ชั่งน้ำหนักได้ 118.8 ขาดไปจุด 2นะครับส่วนทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนชั่งน้ำหนักได้ 119 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมสาดแข้งล็อกในตีเหนียวแน่นหมัดศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนบูดุดันครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรสังวานนะครับก็ไปชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 268 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเด่นสิทธินายกทวีปตะพงกันบ้างนะครับสไตล์การชกของทางด้านเด่นนะครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยขวา เข่าในอาชีพล็อกตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงฟันศอกดีเหลี่ยมเข่าดีหักเทดีและก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับกำลังสดกำลังห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของเด่นนะครับก็ไปชนะคะแนนยกคีรี TN มวยไทยเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2568 ที่ช่อง7สีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบมวยสดมวยห้าวมวยแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยเงินเดือนครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพง จัดไปอย่าให้เสียนะครับอาจารย์ฉลองศักดิ์บอกว่าทีเด็ดช่อง7สีประจำวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ